ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเก่งจีเจนะครับจากเต็นท์รถฟ้าประทานนะครับผม วันนี้ ผมจะมารีวิว Honda Civic FD นะครับปี สองพันแปด นะครับผมคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ปี สองพันแปด นะครับเป็น Honda Civic FD นะครับ FD นะครับผมราคานะครับเดี๋ยวเราลงไว้ข้างใต้ให้เลยนะครับผมราคาอยู่ตรงนี้นะครับข้างใต้เลยนะครับผม มาเรามาดูรถกันในเมื่อเราจะรีวิวแล้วเราจะมาดูโฉมหน้าก่อนคันนี้เป็นปี สองพันแปด นะครับเดิมๆจะไม่มีสเกิร์ตนะครับนะตอนนี้เราใส่สเกิร์ตมาให้นะครับใส่สเกิร์ตมาให้แล้วนะแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นแม็กแม็กรถขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นยางนะยางยางอ่าปี ปีจะเป็นปีใหม่อยู่มาเดี๋ยวเรามาดูช่วงข้างหลังนะครับแต่เนี้ยเป็นไฟกลมนะครับไฟท้ายโดนัทนะครับไฟท้ายโดนัทไม่ใช่แปดเหลี่ยมนะครับมาดูภายในกันอันนี้เป็นข้างหลังนะครับข้างหลังของของ Civic FD นะปีศูนย์แปดคันนี้ นะราคาจะวิ่งอยู่ข้างใต้เลยนะครับผมราคารถคันนี้นะผ่อนนะครับผ่อนก็เราจะบอกรายละเอียดหมดเลยนะให้มาดูข้างล่างนี้นะครับข้างล่างนี้นะเราจะมีทั้งราคารถและรายละเอียดของมันนะครับอยู่ข้างใต้เลยนะครับผมสวยๆเลยคันนี้นะครับผมแล้วมาดู ภายในก่อนภายในของคันนี้กว้างมากกว้างมากผมบอกเลยว่ามันเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังลูกค้า นะเป็น Civic FD นะครับปีศูนย์แปดเป็นเบาะหนัง ตัวนี้จะเป็นอ่าระบบ อ่าแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กทั้งคนขับ นะแล้วก็ของผู้โดยสารด้วยนะครับคันนี้ระบบแอร์นะครับ แอร์เป็นระบบมือหมุนนะครับแอร์เป็นระบบมือหมุน นะครับผมแอร์เป็นระบบมือหมุนนะครับแอร์เป็นระบบมือหมุนอันนี้คือตัวปรับอุณหภูมินะครับตัวปรับอุณหภูมิ แล้วก็ตัวนี้ตัวปรับพัดลมนะครับ นะคอนโซลอ่าปรับวิทยุเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยจะอยู่โซนนี้เลย ช่วงเอื้อมมือนะครับมันไม่ได้ไกลมากนะครับไม่ได้ไกลมากตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด คันนี้นะครับสวยๆเลยไมล์นะครับไมล์คันนี้ผมถือว่าไม่เยอะเลยอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลอันเนี้ยผมบอกเลยว่าไมล์แท้นะครับไม่ได้กอนะครับคันนี้ไมล์แท้แน่นอนนะได้มายังไงเราขายแบบนั้นเลยนะครับผมไม่มีการเอาไปกอเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องงานเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ว่ามันจะใหญ่หรือเล็กขนาดไหนนะข้างในสะอาดมากผมบอกเลยว่าข้างในสะอาดมากคอนโซลเนี่ยลูกค้าดูได้เลยนะครับคอนโซลเนี่ยไม่มีเลอะไม่มีรอยเลยนะครับคอนโซลไม่มีเลอะไม่มีรอยเลยลูกค้านะ ไม่มีรอยอะไรใดๆเลยนะจะมีตรงนี้อาจจะมีแบบเป็นรอยอะไรบ้างการใช้งานนะครับมันก็เป็นของธรรมดานะรถสิบสองปีแต่ว่าช่วงนี้มันยังไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะเก๊ะกว้างสะอาดนะครับผม สวยเลยเดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันของรถอ่า เอฟ ดี ปีศูนย์แปดนะครับผม เรามาดูนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับผมรถสิบสองปี รถสิบสองปีลูกค้าไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนหนักนะครับผมดูเม็ดอาร์คนะครับ อ่าเม็ดอาร์คยังอยู่ทุกเม็ดนะครับยังอยู่ทุกเม็ด นะลูกค้า คันนี้เม็ดอาร์คยังอยู่ทุกเม็ดนะครับคันนี้ผมถือว่ารถสวยสวยจริงๆนะลูกค้าสนใจนะครับเข้ามาดูที่เต็นท์ฟ้าประทานได้เลยโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆสวยๆกันอีกทีหนึ่ง นะ คันนี้ดูรอบๆคันนี้สีเนี่ยผมว่าไม่ต้องทำเลยนะสียังเงายังสวยอยู่เลย นะครับผม นี่ ปิดเบาๆก็อยู่แล้วนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม คันนี้เป็น Civic FD ปี สองพันแปด นะครับผมข้างในเป็นเบาะหนังนะครับสวยๆเลย โอเคนะครับแล้วยังไง เรามาดูกันในทริปหน้าว่าเราจะเอา รถคันไหนมาขายอีกนะครับวันนี้เก่ง จี เจ สำหรับเต็นท์รถฟ้าประทานขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสก่อนนะครับผมบ๊ายบาย